โอ้สวัสดีทุกคนทุกคนด้วยนะครับและนี่คุณกำลังรับชมนาย MISSGUN คนเดิมและนี่คือเกม DigimonMastersOnline วันนี้เราจะมาโชว์การฟักตัวละครกันเองครับผมฟักตัวละครเอ้ยไม่ใช่ฟักดิจิมอนดิเอ้ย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 ผิดพูดผิดผิด นี่เราจะนี่เราฟักตัวนี้แต่ว่ามัน เท่าไหร่วะ มันราคาตกอยู่ที่พันห้าร้อยแต่ว่า แอดมินใจดีมีโปรโมชั่นนั่นก็คือ Jokes of From All You Can Pack แล้วก็ ซื้อกันเบอร์ ซื้อกันเบอร์ โอเค yes อ่าเป็นเป็นว่า โอเคตังค์ละพันสี่เย็ดโดโคล่ามัด เอ้ย แหลกแหลกกระตุกกระตุก เอออยู่ไหนจ๊ะอ๋อวิธีการรับของจาก ไอเทมร้านก็ อันนี้ครับเดี๋ยว คือ เปิด ร้านชอยที่เก็บเติมนั้น จะเลือกนี้มา โอเคครับ ผมขอบอกบอกตรงครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน เออมันใช้ยังไงมัน งั้นเดี๋ยวผมคลิปหน้าจะมา ฟักกันเองครับผมคลิปนี้ผมต้องขอ